สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำการรวมไฟล์ PDF นะคะจากหลายๆไฟล์นะคะให้เป็นไฟล์เดียวนะคะก็อย่างที่เคยได้ นำเสนอไปแล้วนะคะเว็บไซต์ที่ ให้บริการเกี่ยวกับ PDF นะหลายๆอย่างเลยนะคะก็คือ เว็บไซต์ I love PDF นะคะ เราไปที่ I love PDF นะคะ นะคะนี่หน้าตาของ เว็บไซต์ I love PDF นะคะซึ่งจะมีอยู่หลายเมนูให้เราเลือกนะคะวันนี้เราจะรวมไฟล์นะคะเราก็มาที่เมนูแรกนะคะเรื่องของ รวมไฟล์หลายๆไฟล์ นะคะให้เป็นไฟล์เดียวนะคะก็มาที่ Merge PDF นะคะ Merge PDF นะคะพอเข้ามาแล้วนะคะก็จะเป็นการให้ เลือกไฟล์นะคะว่า เราจะเลือก ไฟล์ไหนมารวมกันบ้างนะคะแล้วก็คลิกเข้าไปนะคะตัวอย่างนี้นะคะก็จะทำไว้แล้วนะคะซึ่ง การรวมไฟล์ นะคะก็หลายๆท่านอาจจะพิมพ์ไว้ใน Word นะโดยแยก เป็นปกคำนำสารบัญนะคะรายงานนะคะหรือบางท่านอาจจะเป็นบทที่ 1 บทที่2นะคะเพื่อที่จะสะดวกในการ จัดหน้าหรือจัดรูปเล่มนะคะแล้ว ถ้าเราอยากจะเผยแพร่นะคะเป็นไฟล์เดียวเราก็ต้องมา รวมไฟล์กันนะคะแต่ถ้ารวมใน Word นะคะตัวรันหน้าเลขหน้านะคะก็อาจจะลำบากนะคะเราก็แยกเป็น ไฟล์ไว้แล้วนะคะแล้วเราก็ทำเป็น PDF นะคะจากนั้นเราก็จะมารวมไฟล์ นะคะอันนี้ลองเลือกไฟล์ที่ 1 ซึ่งเป็นปกหน้า นะคะ ได้ไฟล์ที่ 1 แล้วนะคะเราจะเลือกไฟล์ต่อไปแล้วก็มาที่เครื่องหมายบวกนะคะ add more file นะคะ คลิกนะคะไฟล์ที่2นะคะ ก็จะเป็นคำนำไม่กี่หน้านะคะคำนำสารบัญจะอยู่ด้วยกันนะคะ add more file นะคะถ้าเรามีหลายไฟล์เราสามารถกดแล้วก็กดปุ่มชิปค้าง นะคะแล้วก็ Open ครั้งเดียวได้นะคะก็ไฟล์ก็จะมา เรียงกันให้ดูว่าเราจะต่อกันไฟล์ไหนบ้าง นะคะถ้าเราไม่เอาเราเลือกผิดเราก็สามารถที่จะกดกากบาท remove ออกไปได้นะคะอันนี้เราเรียงไว้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือเราต้องการให้มัน รวมไฟล์เป็นไฟล์เดียวเราก็ไปที่ปุ่ม merge PDF นะคะ เมื่อเราคลิก merge PDF เสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาอยู่ที่หน้าจอนี้ บางท่านอาจจะ รอวัดเมื่อไหร่มันจะมาสักทีนะคะมันก็เครื่องมันก็จะดาวน์โหลดให้อัตโนมัติ นะคะถ้าเป็นไฟล์รูปภาพเยอะหน่อยมันก็จะช้านะคะอันนี้ก็ รอดูสักพักนะคะก็ ในถ้าไม่เห็นว่ามันโหลดนะคะ แล้วท่านก็สามารถที่จะกดปุ่มดาวน์โหลดไฟล์ตรงนี้ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ บางท่านอาจจะรอนานนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็เราลองมาดูว่าไฟล์ที่รวมแล้วนะคะ มันก็จะลงไปอยู่ที่ห้องดาวน์โหลดนะคะ ปกตินะคะ แล้วก็ชื่อไฟล์จะมาเป็น I love PDF แล้วก็ underscore merge นะคะ เราลองดับเบิลคลิกดูนะคะว่าไฟล์ที่เรียงกันแล้วนะคะ เป็นยังไง ก็มีทั้งหมด 43 หน้านะคะ เราย่อดูนะคะก็จะต่อกันให้โดยอัตโนมัติแบบนี้นะคะสำหรับการรวมไฟล์ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่กับ I love PDF ครั้งต่อไปค่ะ